สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook คุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ ขอกำลังใจหน่อยครับจะหยุดหรือไปต่อเหมือนเอาอนาคตตัวเองมาเสี่ยงกับคดีบ้าบอแบบนี้จะฟ้องผมก็ไม่กลัวหรอกผมก็จะฟ้องกลับเหมือนกันถ้าเขายกฟ้องอีกครั้งทำให้เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเสียชื่อเสียงผมเอาชื่อผมไปออกรายการทีวีทำให้เสียชื่อเสียงติ่งสาเอาเป็นแขวนคิดว่ากูกลัวเหรอเรื่องฟ้องฮ่าฮ่าฮ่าเห็นในกลุ่มภูเหล็กไฟอีดอกติดตามกูตลอดกดโกรธทุกโพสต์กูในเม้นบ้าจริงถ้ากูกลัวไม่กล้ามาโพสต์เปิดหน้าหรอกครับคดีลูกไม่เร่งตามเรื่องน่ะแต่ตามเรื่องที่ไร้สาระระวังจะเสียเวลาค่าใช้จ่ายเปล่าๆซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับคนแรกบอกว่าสู้ๆค่ะน้องจักรีสังคมเราต้องการคนอย่างน้องนี่แหละค่ะที่พร้อมชนเพื่อความถูกต้องอย่างน้อยน้องก็เป็นอีกหนึ่งในกลุ่มผู้นำที่ไม่ปล่อยให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆต้องนอนตายเดียวดายบนภูเหล็กไฟน้องเป็นกระบอกเสียงให้เรื่องนี้ไม่เงียบหายไปกับกาลเวลาและพยานเท็จสู้ๆค่ะพี่อาจช่วยอะไรไม่ได้มากแต่ที่พี่ช่วยได้คือช่วยสั่งสบู่ของน้องนะคะอยู่ใกล้ๆจะกอดให้กำลังใจนะครับสู้ๆเด็กน้อยแต่ความคิดอ่านเหนือกว่าผู้ใหญ่บางคนคนมานะครับบอกว่าพี่ว่าพอเถอะเอาอนาคตและเวลาไปทำเรื่องที่มีประโยชน์ต่อสังคมคนชื่นชมดีกว่าปล่อยเรื่องของพวกเขาเป็นไปตามกรรมและคดีเป็นหน้าที่ของตำรวจพอคนมานะครับบอกว่าพ่อแม่พี่น้องสายเลือดของเขาน่ะไม่มีวันตัดกันขาดเขาคงไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายพี่น้องของเขาหรอกสักวันหนึ่งน่ะพวกเขาต้องไปดีกันแน่นอนสังเกตดูได้พี่สาวคนโตไม่เคยว่าอะไรน้องเขาให้ช้ำใจเลยลุงก็เป็นแค่ลุงเขยคิดว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆจะดีกว่าถ้าไปดิ้นกับพวกเขามากนะอาจโดนเทนะพอถึงตอนจบเราอาจเจ็บคนมานะครับบอกว่าถ้าออกโหนกระแสได้นะยิ่งดีนะเพราะทุกคนมีสิทธิ์สงสัยคนในครอบครัวทุกคนเพราะคุณมีสิทธิ์สงสัยคนอื่นได้เลย คนต่อมานะครับบอกว่าจงใช้ความเก่งในทางที่ถูกเด้อ อย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับคุก มันจะไม่คุ้มเสียเด้อน้องเด้อ คนต่อมานะครับบอกว่า ถอยออกมาก่อนนะจักรี เราปกป้องเขาแล้ว เขาจะปกป้องเราเปล่า ถึงตอนนั้นน่ะ ก็เอาตัวรอดกันทั้งนั้นแหละ เบาได้เบานะ อนาคตเรายังไปได้อีกไกล ถอยดีกว่า นิดนึงน่ะ เหมือนที่ป้าบอกเมื่อก่อน กับเดี๋ยวนี้น่ะ มันต่างกันเวลาเปลี่ยน ใจคนละอาจจะเปลี่ยนได้ คนต่อมานะครับบอกว่า น้องรักตัวเองบ้างก็ดีนะ พี่ไม่มีคำแนะนำว่าหยุดหรือไปต่อ อยู่ที่ตัวเองแล้วล่ะ ถามคนในครอบครัวน้องน่ะ ครอบครัวจริงๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องน่ะ ว่าเขาว่าไงก่อนดีกว่าไหม ความคืบหน้าล่าสุด ทนายเตือนลุงพล เปิดบัญชีบุญ เสี่ยงโดนฟ้อง ความคืบหน้าล่าสุดนะครับของนายชัยพลวิภา หรือลุงพลนะครับ เปิดเผยว่าที่เปิดบัญชีของตัวเองเพราะมีความจำเป็น เรื่องดังกล่าวเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หากไม่เชื่อไม่ได้บังคับ แต่หากเชื่ออยากร่วมบุญก็ยินดี การเปิดบัญชีรับเงินบริจาคสร้างพญานาคนั้น ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล เจตนาที่ตนเองเปิดบัญชีนั้น เพราะต้องการทำตามความต้องการของเจ้าปู่พญานาคที่มีจุดประสงค์ต้องการร่วมบุญ ตนจึงมีความจำเป็นต้องสร้างสรีระสังขารของเจ้าปู่พญานาคขึ้นมา โดยหากมีคนบริจาคเข้ามาร่วมสร้างบุญ โอนผ่านบัญชีของยูทูบเบอร์ที่บ้านมีมากกว่าสิบช่อง จึงเกรงว่าจะไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเงินที่ถูกโอนมาส่งตรงถึงตนจริงหรือไม่ จึงมีความจำเป็นต้องทำการเปิดบัญชีด้วยตนเองเพื่อความปลอดภัยของเงินที่มีผู้บริจาคร่วมสร้างบุญในครั้งนี้ ตนจึงอยากชี้แจงให้สังคมทราบ ส่วนกรณีหากผู้ที่บริจาคต้องการจะมาตรวจสอบสมุดบัญชีเพื่อความโปร่งใส ตนเองก็ยืนยันว่าสามารถตรวจสอบบัญชีที่รับโอนเงินได้ เพราะตนเองเปิดบัญชีจากธนาคารออมสิน เช็คยอดเงินได้ตลอดเวลา ส่วนการเปิดบัญชีของตนในครั้งนี้ อาจจะมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ตนมองว่าความศรัทธาและความเชื่อของแต่ละคนนั้นไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงได้ ทั้งนี้ตนยินดีเสมือนว่าเป็นการต่อดวงชะตาของคนที่มีความเชื่อได้มาร่วมบุญกัน ครั้งนี้ไม่ได้เป็นการเปิดรับบริจาค แต่เป็นการร่วมสมทบทุนร่วมสร้างบุญกันมากกว่า ด้านทนายรัชพล สิริสาคร ที่ปรึกษาด้านทนายความ เปิดเผยว่า การขอเปิดรับบริจาคเงินจากทาง Facebook หรือช่องทางออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่นคดี คร้าว สองพันสิบแปด ซึ่งอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง หมายความว่าการเปิดรับบริจาคทางช่องทางออนไลน์สามารถทำได้ แต่ว่าเงินที่ได้รับบริจาคมานั้นจะต้องนำไปใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ เช่น รับบริจาคมาเพื่อการหนึ่ง แต่นำไปใช้อีกการหนึ่ง ก็อาจจะเป็นการเข้าข่ายฉ้อโกง ประชาชนพรบคอมพิวเตอร์ และมีความผิดฐานฟอกเงิน นอกจากนั้น การใช้บัญชีรับบริจาคมีความโปร่งใส ก็ควรสามารถชี้แจงกับผู้ที่รับบริจาคได้ เช่น หากสมบัติเปิดรับบริจาคในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน ในช่วงที่เราเปิดรับบริจาคก็ไม่ควรถอนเงินออกไปใช้ในเรื่องส่วนตัว อีกทั้งควรมีความโปร่งใสสามารถให้คนมาตรวจสอบได้ว่า รับบริจาคเท่าไหร่แล้ว ถอนเงินเท่าไหร่ เสมือนวัตถุประสงค์ชัดเจน อีกทั้งไม่ควรใช้บัญชีส่วนตัว แต่ควรเปิดบัญชีใหม่เพื่อความโปร่งใสด้วย ความคืบหน้าล่าสุดไม่แฮปปี้แล้ว อุ๊บวิริยะลั่นขอตัดขาดลุงพล จากกรณีนะครับ เรื่องการเปิดบัญชีรับบริจาคเงินเพื่อสร้างพญานาคที่บริเวณข้างบ้านลุงพลบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร ที่มีกระแสข่าวในขณะนี้ โดยคุณอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทองนะครับ ที่ก่อนหน้านี้มีความสนิทสนมกับครอบครัวลุงพล และช่วงหลังห่างกัน มีการโพสต์ข้อความและไลฟ์เฟซบุ๊กประกาศไม่ขอร่วมงานกับลุงพล เนื่องจากมีความไม่สบายใจส่วนตัว อีกทั้งมี เฟซบุ๊ก ที่ระบุถึงกระแสหมอปลามีการเตือนลุงพล เรื่องการเปิดรับบริจาค ห่วงว่าเปิดบัญชีรับเงินบริจาคแล้วอาจจะเกิดปัญหาตามมาภายหลัง ซึ่งคุณอุ๊บวิริยะนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ที่ชื่อว่า อุ๊บวิริยะพงษ์อาจหาร นักปั้นมือทองแฟนคลับ โดยมีข้อความดังนี้ พี่อุ๊บเห็นทุกๆข้อความนะครับ ขอบคุณความรักที่มอบให้ ล่าสุดส่งหัวใจให้ล้านดวง ขอบคุณมากๆครับ พี่อุ๊บไม่มีเวลาตอบกลับ ยังไงฝากเข้าไปคุยกันในไลฟ์ อุ๊บวิริยะ Channel รักทุกท่านครับ วงเล็บ ส่วนใครที่ด่า จุดจุดจุด ซึ่งก็มี Facebook นะครับ Facebook นิรนามที่ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ หมอปลา น้องน้ำฟ้า ของข้าใครอย่าแตะ เรื่องขอรับบริจาคสร้างพญานาค หมอปลาขอร้องแล้วว่า ไม่ต้องรับบริจาค ให้ทำไปตามกำลังทรัพย์ที่มี หมอปลาบอกว่าที่บ้านเขารักษาคนที่มาอยู่มากินหลายร้อยชีวิตฟรีหมด เขาไม่เคยขอรับบริจาค แต่ลุงไม่ฟัง ครูบอกพวก เอฟ ซี ไว้ก่อนนะ เรื่องนี้น่ะถ้ามีปัญหาห้ามเอาชื่อหมอปลากับคุณน้ำฟ้าไปยุ่งด้วยเด็ดขาดนะ คนเขาผ่านอะไรมาเยอะ เตือนก็ฟังเขาบ้างสิ คิดแต่จะเอาชนะ เดี๋ยวพังจะบอกให้ ซึ่งล่าสุดนะครับ คุณอุ๊บวิริยะเปิดเผยว่าเรื่องการเปิดรับบริจาคเงิน ตนเองคิดว่าจะต้องมีปัญหาตามมาในภายหลัง เพราะมีดาราที่เคยประสบปัญหาในลักษณะนี้มาแล้วก่อนหน้าหลายราย โดยทัวร์ลงชาวเน็ตถล่ม เพราะมีบุคคลที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ที่ไม่เข้าใจว่าจุดประสงค์ของการรับบริจาคเพื่ออะไร เพื่อเชิงพาณิชย์หรือเชิงธุรกิจส่วนตัว ซึ่งความเป็นจริงแล้ว เรื่องการขอเปิดรับบริจาคจะต้องไปทำเรื่องให้ชัดเจนถูกต้อง โดยเฉพาะหากเป็นบุคคลธรรมดา ก็อาจจะเกิดปัญหาบานปลายไปถึงเรื่องคดีความในอนาคต ซึ่งล่าสุดกรณีของลุงพลก็เป็นเรื่องส่วนตัว ตนเองนั้นไม่อยากยุ่งนะ หรือแสดงความคิดเห็นมากนัก ประสบการณ์เท่าที่ผ่านมาที่พบเห็นก็จะต้องมีเสียงถามว่าทำเพื่อจุดประสงค์อะไร โปร่งใสไหม ทำเพื่อตัวเองหรือไม่ ก็จะกลายเป็นกระแส มีผู้คนจับจ้องและอาจเกิดดราม่าตามมาภายหลังได้ เช่นกัน ส่วนกรณีเรื่องของการทะเลาะกับลุงพลนั้น สำหรับตนเองนั้นอยากชี้แจงว่า ขอจากกันด้วยดี เนื่องจากการทำงานร่วมกันแล้วไม่แฮปปี้ทั้งสองฝ่าย ก็คงต้องยกเลิกในการทำงานร่วมกัน ต่างคนต่างอยู่จะดีกว่า เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อน จึงไม่ขอลงรายละเอียดมาก